วปกก็คือวิทยาลัยป้องกันกิเลส ในร่มเมตตาบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จพระธีรยานมุนี กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาส สมเด็จพระราชาคณะ ผู้มีอาวุโสสูงสุดโดยสมณศักดิ์ ได้ประทานเมตตานำพากุลบุตรจากประเทศไทย ไปประกอบพิธีบรรพชาอุปสมบทผ่านสังฆกรรม ตามพระวินัยนิยมบรมพุทธานุญาตทุกประการ วปกวิทยาลัยป้องกันกิเลส ป้องกันเหตุเพศภัยใช้เหตุผล วปกก่อทางบุญหนุนเนื่องตน เสมอต้นเสมอปลายได้บุญญา วปก ก่อกรรมดีที่พรั่งพร้อม บุญแวดล้อมพร้อมบวชสวดศึกษา บวชถวายเป็นพุทธบูชา ค้ำจุนพระศาสนาสถาพร